สมมติตอนนี้เราพร้อมจะเช็คชื่อนักเรียนกันแล้วเช็คชื่อนักเรียนกันแล้วนะครับผมเราสามารถใช้วิธีไหนได้บ้างนะครับผมวิธีคลาสสิกเนี่ยจะเป็นเปิดหน้ายกมือเช็คชื่อเรียกชื่อเนาะแต่ว่าใน Microsoft เนี่ยเรามีระบบเช็คชื่อมาให้แล้วนะครับเราไปที่ปุ่มตัวนี้ Show Participant นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้ไปที่จุด3จุดด้านขวา ตรงนี้เลยตรงนี้เลยมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดมาให้ดาวน์โหลด attendee ไปเลย นะครับกดดาวน์โหลดขึ้นมามันจะกลายมาเป็นไฟล์ Excel อันหนึ่ง นะครับไฟล์ Excel อันหนึ่ง เราเปิดไฟล์ Excel นั้นขึ้นมา นี่เราจะรู้หมดเลยนะครับว่า ใคร เข้ามาเรียนแล้วเราบ้างนะครับผมตรงนี้จะสังเกตว่าน้องเจมของเราเนี่ย น้องเจมเขาเข้ามาตอนเที่ยง2นาทีแล้วน้องเจมก็ออกไปตอนเที่ยง7นาทีแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ตอนเที่ยง8นาที แบบเนี้ยเราก็รู้เหมือนกันนะครับเราก็รู้เหมือนกันเลยนะครับน้องเจมเป็นเด็กนักเรียนในห้องของเราเนาะคนนอกเนี่ยจะขึ้นไว้เลยว่าเป็น guest นะครับคนนี้คือคนที่เขาไม่ได้ใช้อีเมลของ365เข้ามาเนาะเขาเข้ามาแบบบนเว็บใส่ชื่อมั่วๆก็ได้เนาะเหมือนมอสครับอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็สามารถใส่เข้ามาได้นะครับผมเป็นไฟล์ Excel เลยนะครับใครเข้าก่อนอาจารย์เนี่ยมันก็จะมีด้วยเนาะมี join before มันจะมีเวลาแปะเอาไว้ให้ด้วย นะครับผม กดไม่เซฟก่อน นะครับอันนี้คือ1วิธีเนาะในการดูรายชื่อนะครับตัวรายชื่อตัวนี้นะครับเราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับตราบใดที่ทุกคนยังไม่ออกจากห้องเอ๊ะแปลว่าอะไรแปลว่าสมมุติว่าผมเป็นคุณครูเนาะออกไปก่อน ผมกดออกเลยนะครับแล้วผมกดเข้ามาใหม่ผมกดเข้ามาใหม่ ผมกดเข้ามาใหม่ กดเข้ามาใหม่แล้วนะครับเราก็ยังสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับรายชื่อก็ยังเป็นรายชื่อของห้องเรียนของเราเหมือนเดิมนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรา ออกหมดทุกคนแล้วนะครับระบบมันจะล้างข้อมูลทิ้งไปแบบนี้เลย นี่นะครับผมชื่อของเราเนี่ยก็จะยังอยู่ตั้งแต่แรกเนาะแบบนี้นะครับผม ทีนี้นะครับระบบของข้อมูลเนี่ยมันล้างไปแล้วมันก็ไม่ดีสิเผื่ออาจารย์ลืมทำยังไงล่ะ Microsoft เราก็คิดเผื่อมาให้แล้วนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ต้องมากดเช็คชื่อตรงนี้ก็ได้เนาะถ้าเกิดไม่ได้อยากรู้ว่าใครมีรายชื่ออะไรบ้างในห้องเรียนเนี่ยเรามีระบบที่ชื่อว่า Insight นะครับเดี๋ยวผมจะพูดเต็มๆเนี่ยในอีกที่หนึ่งเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในระบบ Insight เนี่ยมันจะเป็นแถบหนึ่งเลยในห้องเรียนของเรา นะครับ ชื่อว่า Insight แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสามารถกดบวกตรงนี้ได้บวกตรงนี้ได้ว่าเพิ่ม Insight เข้ามานะครับผมมันจะมีบอกเลยว่า Insight เป็นอย่างไรบ้าง เช่น น้องเจมเข้ามานะมี 25 คนไม่ออนไลน์เนาะใช่ครับ เพราะว่าผมอยู่แบบเหงาๆอยู่คนเดียว มันจะมีขึ้นเลยนะครับว่า นักเรียนคนไหนนะมี activity อะไรยังไงบ้าง จะสังเกตว่าตรงนี้ อันนี้คือน้องเจมส์นะครับ น้องเจมส์ขึ้นสี นี้ สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย อันนี้แปลว่าน้องเจมส์เข้าร่วมห้องเรียนนะครับ เข้าเข้าออกออกนะครับผม สีแดงแดง สีแดงแดงคือขาดเรียนนะครับ ขาดเรียน เพราะว่าผมเข้าน้องเจมส์แค่คนเดียว คนอื่นเขาก็ขาดเรียนหมดเลย สมมุติว่าผมไปเปิดเอาตรงนี้ กดคลิกซูมเข้าไปเลย เราไปดูรายละเอียดลึกๆนะครับ ว่าวันนั้นเนี่ยเขาเข้ามาเรียนอะไรยังไงบ้าง จะเห็นว่าน้องเจมส์เนี่ยไปขาดเรียนของห้องหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นห้องเรียนอีกห้องหนึ่ง สมมุติว่า มันมีห้องเรียนซ้อนกัน2ห้องเนี่ย น้องเจมส์ขาดเรียนห้องข้างบน แต่ว่าน้องเจมส์เข้าเรียนห้องข้างล่าง อะไรแบบเนี้ยเขาสามารถบอกได้นะครับ ผมลองเปลี่ยนวันไปดูวัน พรุ่งนี้แล้วกันเนาะ วัน ไม่ใช่สิ วัน เมื่อวานนี้ นี่นะครับ น้องเจมส์นะครับ อยู่ในห้องเรียนนะครับผม 50 จาก 51 นาที มันบอกอย่างนี้เลย ใครที่เข้ามาออกออกเนี่ย มันก็จะเก็บ record เอาไว้ให้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คชื่อนักเรียนแบบหนึ่งนะครับผม สมมุติว่าเราจะปิดห้องเรียนแล้ว เราทุกคนเลิกเรียน เราทุกคนเลิกเรียน ผมก็กลับมาที่ห้องนี้ ผมสามารถกดปุ่มนี้แล้วกด end meeting เนี่ย มันจะให้ทุกคนออกจากห้องเรียนได้โดยที่ไม่ต้องกดออกเองเลย กดปิดปุ๊บ ทุกคนออกจากห้องนะ กดปิดได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่สอนผ่านเว็บนะครับ ก็ปุ่มเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละที่ อยู่ตรง show participant เนาะ เรากดตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีปุ่มจุด3จุดเหมือนกัน ให้เรากด download attendee list นะครับผม แล้วมันจะไปอยู่ในโฟลเดอร์นะครับของตัวดาวน์โหลดเนาะ